นี่นายเป็นคนทำเหรอ
ครับ
คนที่มีความสามารถเท่านายนะฉันไปหาจากข้างนอกกี่คนก็ได้นายรู้ไหมอยากทำก็ทำถ้าไม่อยากทำก็รีบลาออกไปซะอย่าแต่ทำงานส่งๆไปวันๆ
ขอโทษครับคุณเซีย ผมจะแก้ให้ใหม่ครับ
ไร้ความสามารถแถมวันๆก็คอยคิดแต่จะอู้งาน
ดูเหมือนว่าความอดทนของเขาจะมาถึงขีดจำกัดแล้ว
ศัตรูของศัตรูก็คือสหาย
คุณเครียดเรื่องทำโอทีจนไม่มีเวลากินข้าวกับเพื่อนอยู่หรือเปล่า
คุณรู้สึกไม่พอใจเรื่องทำโอทีแบบฟรีๆอยู่หรือเปล่า
คุณทำโอทีที่ไร้ประโยชน์และต้องคอยเซ็งสีหน้าเจ้านายหรือเปล่า
คุณเครียดเรื่องทำโอทีจนไม่มีเวลาอยู่กับแฟนหรือเปล่า
เดี๋ยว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 ฉันยังไม่มีแฟน
จนไม่มีเวลาตามหาคู่จนหัวใจเปล่าเปลี่ยวอยู่หรือเปล่า
อืม
อืมต่อ
ต่อต้านการทำโอทีเถื่อน
ต่อต้านการทำโอทีเถื่อน
Max ความบันเทิงที่ใช่เพื่อทุก gen enjoy ครบทั้งหนังดีซีรีส์ดังพากย์ไทย ครบทุกเรื่อง